ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> EP 2ค่ะ สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
พาพี่น้องมาขายของอีก ขายดีดี เดี๋ยวเราจะไปเลาะต่อ อันนี้ก็เหมือนไปซึ้งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ 5 โมงกว่า 6 โมงมันก็ค่ำแล้วพี่น้อง ยามนี่นะ ดู ส้มปลาน้อยขายดีค่ะ เสาถุงข่อยได้บำ พี่น้อง เลาะบ้านไปเนาะค่ะ หมกปลาก็เหลือซึ้งหนึ่ง <laughs> เอาบ่พี่น้อง ผู้บ่าว ผู้บ่าวมาเสียวทุกมื้อ นี่ถุงละ 50 บาทนะพี่น้อง ถุงละ 50 บาท
ปลาบึกครับ
เอานักๆ ต่อ พูดดิ หมกไง <laughs> เรื่องส้มปลาน้อยอยู่ลูก
แกงอหย่างนะ
แกงหน่อไม้สดๆ ใส่เห็ดบด
ก็เป็นแต่แซ่บแท้สู
จี๊ดจ๊าดดีเลยตัว อันนี้ส้มปลาน้อยเถอะเบิ้ง หอม
ก็มาหอม
หอม เออ ไปซอยตะไคร้ใส่หมกปลาบึกแซ่บๆ บ่มีมัน บ่แม่นปลาสวาย
เอาอันนี้กับอันนี้
จ้า
ไปใกล้มากสิ
หนูไปโรงเรียนไหมคะวันนี้น่ะ มาคุยกับแม่เร็ว
ระวังรถนะลูก
ต้องไป แต่ว่าหนูเจ็บขา หนูเลยไม่ได้ไป
แต่แม่ก็ยังเสียวตัวนี้อยู่นะลูก <laughs> มันทำไมไม่ไปสักที
อีไมโล หมาหนู
อ๋อ หมาหนูเหรอลูก โอเค
อันนี้เธอขายยังไงเธอ
20 บาทก็ได้ สำหรับเธอน่ะเธอกินบ่หมดดอก
เอา ฉันเอาสองถุง
สองถุงเนาะ เธอไปฝากเพิ่นนำเด้อ สามซะ คันเอาไปฝากเพิ่นน่ะ เอาอีหลี ผู้ละถุง ผู้ละถุง ฉันว่าเธอต้องมีเพื่อนหลายกว่าหั้นแน่นอน อีหลี
ฉันต้องไปเอาหัว
ฉันขายเธอ 20 บาทหนึ่ง
เออ
หัวกินไข่บางๆ กับพริกสด
คือบ่เฮ็ดมานำเนี่ยสัว
มื้อหน้า
ฉันจะได้กินบ่เนี่ย
มันโอต่อกันเอาขายบ่หมดน่ะ
อ๋อ ไม่ หมายถึงว่าไม่ต้องเอาใส่ไงเธอ
อ๋อเหรอ ซอยอย่างนี้เหรอแล้วก็หยุมใส่ให้ลูกค้าอย่างนี้นะ
ซอยไว้ เออ ใช่
โอเค วันหลังนะ
วันนี้ฉันไปเอาตังค์ก่อนนะจ๊ะ
โอเค เอาเป็นสามนะ เป็นหก เป็น 90 บาท
โอเค
<laughs> ส้มปลาน้อยค่ะพี่น้อง
งอนแม่
ลูกสาวค่ะ ลูกสาว
แม่สมไม่คุยกับหนูเลย
อ๋อ อย่างอนแม่เลยนะ
น้ำโชค น้ำโชค
น่ะ เห็นไหม อ๋อ แมวไม่เป็นไร
ปิดประตูไว้ลูก ปิดประตูไว้ หมาไม่เข้าก็ได้แล้วล่ะ
แมวก็นอนทางนี้
ถ้าแมวน่ะแม่ไม่กลัวหรอก แม่รักแมวอยู่ลูก
แฟชั่น
แมวไม่กัดแม่หรอก
มองแฟชั่นใส่เสื้อ
ลูกเธอนะแฟชั่นบอก
ใช่ค่ะ เอาข้างหน้าใส่ข้างหลังนะคะ เอาข้างหลังใส่ข้างหน้านะคะสาว
เลิศใช่ไหม
<laughs>
ลูกสาวเดียวทำอะไรก็ได้เนาะ หอมนี่ตัว
หอมอีหลี
หัวจะสิเป็น ผู้ใดบ่มักส้มหลายนะ
กระดอกกระเดือเด็ดสัว เต็มกระปุก
เอ้ย ร้องเพลงให้ฟังได้เร็ว
ร้องเพลงให้แม่ เพลงอะไร ฟังหน่อย เพลงอะไรนะ
เพลงภาษาอังกฤษ
โอ้
เพลงคริสต์มาส
อ๋อ
Jingle bell Jingle bell
เบิดแล้วที่เพิ่นจองไว้
แล้วหน่อไม้ก็เห็ดบด
หมกสอง
นี่เก่งหน่อไม้
บ่มีนะ มีแต่
เออ ระหว่างหมก
หมกสอง
จ้า
ครับ
แกงหน่อไม้โอ๊ยรถลืม20 บาทค่ะคุณน่ะหอมหอม หอมอีหลีดอก
ส้มปลาน้อยซื้อไว้ที่อ้ายแล้วกิน
ดูทางผิด
ง่ายเรากินบ่เป็นเลย ส้มปลาน้อยถุงนึง
จ้า น้อยแกงเห็ดเอาแกงหน่อไม้ใส่เห็ด รสดื้อเลยจ้ะ เดี๋ยวคนอยู่ดิเป็นแกงเหนียวด้วยจ้า แกงคุณ
<laughs>
ดูแล้วสอทอ
สะท้อนหน้าหลายเด้
หลาย อย่างเป็นแบบอย่างไม่แน่ความเป็นแน่ ส้มปลาซิวน้อยพี่น้อง
ซิวบ่
จ้า ซิวน้อยงามงาม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราที่
เปิดยัง ขอบคุณครับ
แต่เนื้อ อันนี้แกงหน่อไม้เป็นแกงเหนียว แล้วก็ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย3 บาทก็ขายนะจ้ะ
ไปเดี๋ยวคนช่วยอยากกิน พอตัวนี่เด้อ
จ้า สิมาจ่ายเงินค่าปุ๋ย
ค่านั่น
แกงหน่อไม้อันนี้หมกปลาจ้า
หมกปลาหยัง
หมกปลาบึก ปลาบึกแท้เลยดิ แต่ว่าบ่แม่นปลาบึกเดียว ปลาบึกอายุสานะจ้ามีตัวหนึ่งก็เลยเอาหมกมา งามงาม
อุ้ย
อุ้ยบ่มีมันดิ ไม่ค่อยมัน แกงบ่มีน้ำแต่ต้องเป็นแกงเหนียวดินะ ต้องเป็นจังซี่ หน่อไม้สดๆปอกอยู่ก่อนแล้วกันเลยเอามาแกง
คิดอยากสิ
จ้ะ มื้อหน้าไปหาหน่อไม้กระสะกันก็จะมาแกงอีก <laughs> แกงต้วย เผ็ดแน่ ทีละถุงเอาหมกอันนึงเนาะจ้า
เอาหมกอันนึง
ไปกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
เอาส้มปลาน้อยค่ะ
ส้มปลาน้อยจ้า
ย่านผู้นี้ผี
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
หอมหอม
เอา30 บาทจ้า
อาจจะบาทจ้า
30 บาท
ถึงจะบอกคือคืน กระเทียมกระเทียมขั้นมากอีกก็ใส่อีกก็ได้
ค่ะ
หอมนี่พี่น้อง เราจะได้ปลานะอันนั้นใส่ปิ้งกว่านั้นเนาะเขาล่างเขาค่อยคั่นแล้วค่ะ
เฮ็ดเอาบ่ค่ะ
เฮ็ดเอาแล้วจ้า สะอาดปลอดภัยอร่อยถึงใจพูดเลย <laughs> สโลแกนพี่คุ้มเยอะโอ้คุ้มเยอะคนนี้
อันยางเนี่ย ยาง
เอาไปปรุงมันเนี่ยขั้นมากสมก็ปล่อยไปอีกก็ได้ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นแล้วจ้า
ค่ะ
ชิมมันก่อนมันไหลๆละ มันหนาว คันมันนั่นแต่ว่าคันเพิ่นเฮ็ดจางมันก็เป็นเหลวล่ะ ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดสูตรของเฮาเนี่ยพี่น้องมึงดู
ว่าใส่ถุงก็ได้ค่ะถือเอาเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นเก่งเหนียวๆสิเราดิเนี่ยจ้า
บ่
ส้มปลาน้อย20 บาทก็ขายแล้วจ้า
ส้มปลาน้อยคือ
<laughs>
เป็นได้แก่ทำไมกับหมกป่า
หมกปลากระเสียบเสียบ
หมกปลาอีหยังล่ะ
หมกปลาบึกจ้า
ปลาบึกครับ
บ่ หมกเท่าใด
30 บาท
เอาหมกหนึ่ง
จ้า อ่างนะเฮ็ดอันทุบเอาทุบเอารวด
อืม
ต้มไม่ไหม้แล้วก็
แล้วแต่แซ่บ
เอามายุก่อ
บ่
จ้า
พอดีเป็น50
60 บาท
20กับ30เป็น50ปะละ
อันนี้30จ้า
เป็น60บาท
จ้า
เต็มถุงเลยครับ
สุดท้ายแฟนเรา
สุดท้ายด้วยแฟนหล่อนะคะ
<laughs> สุดท้ายแฟนเราเนาะ
เป็นได อยากกินแกงหน่อไม้พอแห้ง
ใครอยู่ พอดีมัดได้จ้า
อืม
เผ็ดเนี่ย
ได้หลายเนาะแม่เนาะ
ตวดเน่อยู่ในมือเนี่ย
โอ้เป็นแต่แซ่บใช่ปะ
จ้า
ไข่นี่ทวนๆนั่นน่ะกินกับแกงหน่อไม้
<laughs> ตวดเน
กินกับตำบักหุ่ง
่ จ้า เป็นเตะน้ำก็บ่ได้สดแบบเนี้ย
จ้ะ บ่แตกมันบ่น่ะล่ะ
เหนียวเหนียว
บ่แห้งกัน
เอาใส่คนละถุงปะ
เอ
มา
อย่านมันแตก
จ้า
เพชร ซื้อหยังลูก
<laughs> เน่าเลยนี่แหละเนาะ
แม่น
ขอบคุณครับ
เป็นบ้าวละแม่เขาลง
จ้า เออแม่ยังคือเก่า
ยอมรับความเป็นจริงแล้วนะ
เอาอีหลีได้ล่ะพ่อเฒ่า
ขอบคุณค่ะ
ซื้อกับข้าวเด้อผู้บ่าว มีขายส้มปลาน้อยกับหมกปลา ไม่ได้บอก
หยิบอยู่ครับ
หมกป่าได้ออกปะ
หมกปลาบึกครับ
หมกป่า
หมกเจ้ามาเนาะปาน
30 บาท
หมกปลา
ปลาบึกครับ
จ้าปลาบึกแบบปลาบึกเฮาเองเด้เพราะแม่นปลาบึกมันๆหั่นอันนี้นะบ่มัน
เพราะอะไรเฮ็ดอยู่
ใส่น้ำกันได้อยู่ดอกนี้เนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบ่ร้อนแล้ว เป็น50จ้า กับข่าวได้จ้าคุณพี่ เกือบเสียเอานึกว่าใส่เกือบอยู่ถุงเท้าสิ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา40เลย
40นะได้ถุงเดียวกันเลยบอกเพื่อน เอาคนละถุงคนละถุง
ไว้กินเมื่อไหร่ครับ
เมนเอาไปซอยตะไคร้อหย่างใส่เอาด้านี่ยังไม่ได้ปรุงปรุงแล้วแต่ว่ายังไม่ใส่เครื่องแบบนี้น่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องแม่ขาดแตะเครื่อง ส่งให้เรียบร้อยแล้ว จ้า แมน หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วย
ใส่สม
แม่ขอนมาซื้อสมปลาน้อยไปไว้จำ <laughs> สมปลาน้อยนัวนัวปลาซิวมือนั่นล่ะ
ฮะก็เป็นครับ
มันก็เป็นมันหนาวแบบบุ
หนาวมันหนาว
หอมนี่นะสมปลาน้อยเนาะผู้ใดบ่กินดิบขัวก็ได้เด้อพี่น้องขัวแล้วก็ไปใส่เครื่อง
ครัวแล้วอยู่
อืม
ครัว
ขัวแล้วเขาไปใส่เครื่อง มันไปซื้อเพื่อน50 บาทเด้อเนี่ย ได้เครื่องของถุงนี่ล่ะ
เอาให้ได้ถุงนึง
จ้า เอานะหมูอ้วนไปใส่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วเปล่า
ไปแล้วลูกค้าไปแล้ว
ปลาน้อย ปลาน้อยซอยแซ่บ
คนขายว่าน้อยนะ
คนขายมีแต่ใหญ่ขึ้นเนาะเธอ
ไม่ได้ใหญ่ขึ้นไม่เดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใส่เครื่องนะคะจะได้อร่อย นะกินต้มปลาน้อยไหมคะ
สมปลาหน่อย
อันนี้เอา3 หรือ 30จ้ะ
เอาเลย30
30แล้วจ้า
หอม
เอาไปใส่ตะไคร้ใส่อย่างแล้วจ้ะยังไม่ได้ใส่ตะเครื่องแต่ว่าปรุงแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
30จ้า
บ่นี่นะ
จ้า
เป็น60
โอ้ลืมตาให้แม่คอน มันมากสมมันมากสมอย่างที่มืออื่น ที่สม
รถมาเห็นไหม
แต่ผู้ใดก็ว่าเสียไปที่ละเนาะแบบนั้นตำแหน่ง
แซ่บแล้วครับ โอ้ดังดีแฮะวะ
แลกข้าวเปียกขวดนึงได้ปะ
โอ้ตามไปกันนะ
ได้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  ได้ครับได้ยอมเลย <laughs> ออนแรกมัน
ลูกค้ามาสปอร์ตแท้ ขอบคุณค่ะคุณนา
แลกข้าวเปียกขวดนึง
เออหน้าก็คือใจดีถ้ามาเมื่อเนี่ย
โอ้
มันจะหนีเมาล่ะ
<laughs>
เมาละใจง่ายไปแต่เมาอยู่ตอนเนี้ยเนาะ
เอาพ่อไปนะฟังบ่
เราไปซ้อมมันยังมาบวกครับ
3 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ไป
สติดีๆตั้งสติดีๆ <laughs> นัดโว้ยมากินส้มปลาน้อย
มาซื้อสมปลาน้อยมึงด้วยเนี่ย
หลวงมาซื้อส้มปลาน้อยคุณ
ลุงยังอีก หลาย
หลายหลุงแท้
มึงด้วยเนี่ย ดิ
มาหูดำท้ายกล้อง ยังไม่ได้สงเครื่องจะมาปรุงแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หมดเกลี้ยงสิ้นทุกอย่างเลยค่ะ เหลือแต่ปลาส้มนะคะ เราจะขายวันพรุ่งนี้อีกเดี๋ยวหาเมนูมาเสริมก่อน พรุ่งนี้เราจะทำตะไคร้อะไรมาเสริมอีกนะ
แม่น
ที่จริงน้องยุทธว่าสิเหมาหมดค่ะญาติมาขอขายสาวเสริมจะได้เดือดร้อนท่านให้น้องยุทธส่งให้ FC อีกปะเนี่ยก็เลยไม่ได้ให้เขาหมดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กันนี่ละเรียบร้อยละกะขายของเรียบร้อยละกะสิ หาแนวอยู่แนวกินมาเคสกินกับแม่แม่บัดนี้ค่ะเมื่อนี้แม่ย่ากลับมานอนน้ำเป็นหมู่แม่เจี๊ยบรายได้เฮากันนี่ล่ะค่ะประมาณนี้สิบ่ได้ฮอดพันอยู่บ่เนาะอันขายส้มปลาน้อยนี่หมดก็โอ้พันปลายพุ่นนั่นน่ะ นี่มีลูกค้าตีเฮาอีก300-400พุ่นเด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> นี่เด้ เออสิได้แปรพันพันป่ายอยู่ดอกเนาะค่ะ แกงหมอมันกะหมอใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มหมอดอกกะหน่อไม้เจ้าสมตัดได้3-1มาแกงใส่เห็ดบดได้ตื้มกันไปจากถุงบูเนาะนั่นล่ะค่ะได้แกงหน่อไม้ได้นั่นมาขายกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวแวนสวัสดีครับ
เสมหักพี่น้องเด้อค่ะ